โห นี่เราผ่านมาเกือบครึ่งทางแล้วนะเนี่ย เลือดคือไหลเยิ้มเต็มไปหมดเลยอ่ะเพื่อน
เลือดเรา
เราควรสร้าง Siren Head เป็นของตัวเองบ้างไหม ฉันคิดความคิดใหม่ๆได้ เราจะเอา Siren Head กับคอยาวมารวมตัวกันดีกว่า
โอ้ผมว่ามันต้องบัลเริ่มเลยนะ
นี่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองดูลองดู
มันสูงนะ
เฮ้ยหูย Siren Head ตัวจริงตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
อุ้ยสองตัวมันไม่เฟี้ยวเราจะเพิ่มมาเอาตัวไหนดี
เอางี้ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงเลยคนเนี้ย
เออ
นี่ เอาลุงพลใส่ลงไปด้วย
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
ลุงพล
หน้าลุงพลนะลุงพลนะ
เอาลุงพลใส่ลงไป อันนี้เป็นร่างลุงพลที่ยังไม่โกนหนวดเท่าไหร่
วันนี้ลุงพลกินอะไรมาเนี่ยกินอะไรมา
วันนี้เขาน่าจะกินแซลมอนนะแซลมอน
คือแซลมอนครั้งแรกป่ะ
โอ้
โอ้โห
ใช่ครั้งแรกเลย เราจะลองเอาลุงพลผสมกับ Siren Head เอ้าลุงหาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงอยู่นี่
อ๋อลุงอยู่นี่ลุงอยู่นี่ ลุงอยู่ด้านบน
ลุงใส่หน้ากากอยู่
เฮ้ยนี่ลุงหรือแบทแมนเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะลองเอาลุงพลล่างหัวยาวนะคะมาใส่กับน้อง
หนึ่ง สอง
ไหนไหน
Siren Head มาดูครับเปลี่ยน
อุ้ย
เฮ้ย
ว้าย
อะไรเนี่ย
อะไร
แล้วเราบังคับ Siren Head ได้ไหมโอ้ยได้
อะไรอะ
<laughs> อุ้ยหัว
โอ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ไม่ได้เลย
แน่ใจเหรอว่ามันคือ Siren Head ฉันว่ามันเหมือน
เอา
มันกินคนได้ด้วย ฉันว่าตรงเท้าของมันเนี่ยช่วงระหว่างสะโพกตัวลำตัวเนี่ยมันดูแบบซ้อนกันเกินไปเราลองเอาเครื่องซักผ้าใส่ลงไปปกปิดเขาหน่อย
What?
มันติดมันเหมือนเขาขี่เครื่องซักผ้าอยู่
โอ้
ได้แค่นี้เหรอ บางครั้ง Siren Head อาจต้องการปีกของนกพิราบหรือนกนางนวล
สงสารนกกันเนี่ย
ปึ๊บ
อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
อ้าวนกพิราบไปอยู่ในเครื่องซักผ้า โอเคเราสร้าง Siren Head พันธุ์ใหม่กันแล้วยังไงเพื่อนๆเนี่ยถ้าชอบอย่าลืมนะคะกดไลค์คลิปนี้แล้วก็พิมพ์ด้วยว่าชอบ Siren Head ตัวไหนมากกว่ากันนะหลังจากที่เราได้ดู Siren Head จริงๆไปแล้วลองดู Siren Head ของฉันอีกตัวหนึ่งบ้างตัวนี้ขอนำเหนอเลย ตันตันเป็นไงเป็นไงนี่คือ Siren Head ร่างปฐมนะครับมันยังโตไม่เต็มที่ไง
เฮ้ยเราอยู่ในตัว Siren Head แล้ว
Siren Head ใน Siren Head
แล้วเดี๋ยวครูมิทีนี่คืออะไรเนี่ย
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
น่ากลัว
คุณเอาครูมิทีเข้าไปซ้อนใน Siren Head ไม่ได้
ขอโทษนะบิ๊กมัมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> แล้วดู ดอกไม้ที่ครูติดไว้คืองอกออกมาอยู่ข้างหลังนะคะน่าเกลียดมากเดินได้ด้วยโอ้โห ถือเป็นการปกปิดนะคะแล้วก็ตรงบริเวณกระโปรงของคุณครูเนี่ยก็ทำให้ขาของ Siren Head นี่ดู balance มากขึ้นนะจ๊ะฉันว่ามันไม่เหมาะเลยตัวเนี้ยลบไปเถอะ
ออกไป
ตื่นตื่น
เฮ้ยมันวิ่งตลอดเวลา
เฮ้ย เฮ้ย Siren Head นักจ็อกกิ้ง
ใช่เหรอวะเนี่ย
เฮ้ยเป็นไงเป็นไง
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 มันออกมาได้มันออกมาได้ เฮ้ยนี่มันเครื่องจักรสังหาร
เฮ้ย
อย่าทุกคนวิ่งหนี
โอ้ย
เฮ้ยพี่บอก
อ่า
โอ้โห
ผมพยายามจะสู้กับมัน
แต่คุณตายเองวิญญาณมันเฮี้ยนมากอะ
อุ๊ยน่ากลัว
พี่โมฉันบอกแล้วว่านายอย่าไปยุ่งกับมันเอานั่นไงมันโอ้มันฆ่าแล้วตอนนี้ดูเหมือนว่ามันมีสปริงติดตามตัวโอ้โห พายุทอร์นาโดอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเห็นหรือเปล่ามันมีผู้บงการอยู่ในตัวของ Siren Head
มันมีตุ๊กตาเด็ก
ไหนไหนไหน
อยู่ตรงกลางอกด้วย
เฮ้ย นี่มันมีผู้บงการอยู่ทุกคนจับมาหน่อยจับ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 ไว้ก่อน
แต่แล้วดู
เห็นไหมเนี่ยมีคนบังคับอย่างกับกันดั้มแน่ เฮ้ยแกจับฉันได้แล้วยังงั้นเหรอหุ่นลบสังหารที่จะทำลายล้างโลก
เฮ้ย Siren Head ตัวนั้นมันบังคับได้ใช่ไหมแล้วก็มี Cartoon Cat บังคับได้เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้โห
โห
มันไม่เหมือน Cartoon Cat
นี่ไม่ใช่ Cartoon Cat แล้วล่ะแถวบ้านฉันเรียกมิกกี้เมาส์ ตอนนี้เราจะทำการทดลองนะคะว่าถ้าเจ้า Cartoon Cat ตัว dance ตัวนี้เนี่ยมันติดไอพ่นนะคะมันจะสามารถลอยได้ไกลขนาดไหนติดยางพี่กิตติดยาง
เสร็จแล้วครับผม
ว้าว
โอ้โห มันหลังเป็นสิวว่ะเอาจริงๆไปเลยโอ้ยไกลมากไกลมากโอ้ยถ้านายชอบ Siren Head กับ Cartoon Cat แล้วก็ฉันขอแนะนำเจ้าตัวประหลาดตัวนี้ ตันตัน
อุ้ย
โอ้ย
ตันตัน
เหมือนหุ่นยนต์เลยอะ
โอ้ยเป็นไงเป็นไง
เหมือน Siren Head กับ Cartoon Cat สู้กัน
ใช่ฉันบอกเลยนะว่าตัวนี้กิมมิคของมันก็คือถ้านายมาที่หัวของ Siren Head เนี่ยนายจะเห็นว่ามีคนคอยบงการอยู่ด้านในเห็นเปล่า
เฮ้ยเพื่อนชาโม่เปล่า
ใช่ใช่ใช่สปีชีส์เดียวกันเลย
นี่เขากดปุ่มฉุกเฉินเพื่อที่จะเอาหัวของ Siren Head เนี่ยปลดล็อกแขนออกแล้วจะดีดตัวเองออกไปเพราะการสู้กับ Cartoon Cat นั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยมานี่ฉันจะพาแกหนีเอง
อ๋อ
Siren Head ออกมา
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
เฮ้ย เย้
เฮ้ยไปแล้ว
ผมลื้ออยู่
ฉันได้ช่วยมันออกมาเรียบร้อยแล้ว Siren Head นายปลอดภัย
เราจะส่ง Siren Head กลับบ้าน
ไหนนายจะส่งยังโอ้โห
ไหนครับ
นายแน่ใจเหรอว่า Siren Head จะกลับบ้านได้เอ้ย
<laughs>
เขาน่าจะต่อสู้กับ Cartoon Dog กับ Cartoon Cat นานเกินไปเขาไร้เรี่ยวแรงแล้วเนี่ยส่งเขากลับบ้านที
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว อุ้ย
ไปเลย
<laughs>
โอ้
โอ้โห ไปแล้วหายไปแล้ว
เอาไปไหนอะหายไปไหนหาย
อุ้ย
มันไปแล้ว มันดิ่งลงมาแล้ว ไหนๆพวกเขาทั้งสองคนก็สู้กันแล้วฉันว่าเราลองมาดูตัวนี้หน่อยดีกว่ามันเป็นการรวมร่างระหว่างเจ้า Cartoon Cat กับ Siren Head ลิ้นของมันเนี่ยยังกับไส้เดือนเลยเนาะเพื่อน
โอ
มันมีค้
เออ
ลิ้น
วามแบบเป็นเลือดเป็นหนอง แล้วก็พอเขารวมร่างกันแล้วเนี่ยหน้าตาดูโอเคนะสองตัวนี้ถือว่ากูดใช้ได้เลยอยากให้มีตัวละครแบบนี้เราจะได้เอามาทำเนื้อเรื่องได้อะเนาะ
มันเป็นการ์ตูน Siren Head
ทำแล้วจะน่ากลัวไหมเนี่ย
โอ๊ย
อุ้ยเอา
วาย
อ้าว
เอาหัวน้อนหาย
แต่ทำนอน
เฮ้ยไส้ติ่งน้องหลุดออกมาด้วย นี่ถ้าสมมุติว่ามันกลายเป็นตัวละครที่มีชีวิตจริงๆเนี่ยมันคงน่ากลัวมากๆเลยนะเพื่อนดูดิ
ไม่น่ากลัวแล้วเหรอเนี่ย
ฉันคือผี Siren Cat มาต่อกันด้วย Siren Head 2ตัวนี้ค่ะซึ่งเป็นตัวละครที่เขาทำออกมาดีมากๆเลยนะตัวฝั่งขวาเนี่ยเพราะว่าถ้าเรามองเข้าไปนะคะมันจะมีรายละเอียดของซี่โครงอยู่เห็นเปล่าเพื่อนมองโดยรวมแล้วมีความวับวาวส่วนด้านข้างตัวนี้ฉันโหลดมาเองมันคือสิ่งประดิษฐ์ใหม่มีการทำเอฟเฟกต์ลำโพงด้วยเห็นเปล่า ไอ้ที่กระจายเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเลือดแล้วกระจายมาถึงตัวข้างๆด้วยและไอ้ตัวข้างๆนั่นตัวอะไร
จะไปโดนไอ้ตรงแสงมันนะ
ทำไมอ่ะ
แต่ดูดิ
อุ้ย
เพื่อ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
นี่มันหุ่นรบสังหารเจ้าหุ่น SCP นี่นะมันมีตัวที่เรามองไม่เห็นด้วยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันยิงอะไร
เฮ้ย
เจ้ามันยิงตัวมันเองเห็นเปล่า
น่ากลัว
เฮ้ย กระสุนของมันคือตัวของมันเอง
เออ
ว้าวนี่อย่าบอกนะว่าไอตัวที่มันลอยๆออกมานั้นน่ะมันคือตัว SCP พวกนี้ล้วนๆเลยถ้าอาวุธสังหารมันเด็ดขนาดนี้เนี่ยฉันว่าเราลองเอา SCP ตัวเป็นๆมาลองสู้กับมันดูป่ะเผื่อว่ามันอาจจะฆ่าเจ้าตัวที่ฆ่ายากๆก็ได้นะนี่ไงนี่ไงมาแล้วโอ้โห บินลอยละล่องเลยและณบัดนี้คือการต่อสู้ระหว่างเจ้าตัวประหลาดจากเทรเวอร์แล้วก็ SCP-173 นะครับ ตอนนี้ 173 ได้ทำการปล่อยปรมาณูตัวละครของพวกเขาเองใส่เจ้าตัวนั้นโอ้โหเหมือนกับว่าเขาใส่กันเองเฮ้ย
เฮ้ย
มีไอตัวนั้นมันทับกันหลายตัวมากเลยดูดิเฮ้ยมัน
เฮ้ย
เอ้ยมันมี
ติดบั๊กมันติดบั๊ก
มันซ้อนกัน จับคนมาทำตะขาบ
ดูเหมือนเจ้าตัวประหลาดนี้จะทำลายเจ้าหุ่นรบของเราเรียบร้อยแล้วโอ้โหทำลายเท่าไรก็ไม่โดนอะไรสักทีเดียวทำไมมันถึงกำจัดยากเหลือเกินนี่นะครับระเบิดปรมาณูของเราติดขัดเล็กน้อยนะครับแต่ว่าตอนนี้หายติดบั๊กเรียบร้อยแล้วถือว่าการทดลองในครั้งนี้เฟลไปนะคะเพราะว่ามันไม่โจมตีเจ้าตัว NPC ของเราเลยอ่ะโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลย
เออ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นในวันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้เจอเจ้าตัวละครที่มันมีความแปลกประหลาดนะคะ แล้วก็สร้างมาจากความผิดพลาดล้วนๆ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่แป้งนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
bye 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 bye
อย่า
อุ้ย
bye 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 เอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
แตก
Siren Head ชอบยิง
น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งก่อนใครนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้พี่แป้งตรงนี้เลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือการกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ รับรองเลยว่าพี่แป้งลงคลิปปุ๊บ น้องๆ จะได้เห็นคลิปปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่กดเนี่ยนะคะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ กดเลยกดเลยกดเลย จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยเนาะ